BMW X ห้า โอ้โห โคตรหล่อโคตรสวยเลยครับ เครื่องยนต์ดีเซลด้วยครับผม คันนี้ไม่ต้องผ่อน ไม่ต้องดาวน์ เปลี่ยนสัญญาไปผ่อนต่อเอา
อ๋อ <laughs> นึกว่าไม่ต้องผ่อน
เอ้ยผ่อนผ่อนก็คือเอาไปเปลี่ยนสัญญาไปผ่อนต่อเอาได้เลยครับผม
อืม
ไม่ต้องดาวน์ครับ มา S Series X ห้า โคตรคุ้ม ออกใหม่ป้ายแดงตอนที่
ไม่ใช่ไม่ใช่ X Series พี่
โอ้ย
<laughs>
มันมีคำว่า X เหมือนกันก็เลย
อ๋อ
ก็เลยสลับเออรีวิวแต่กระบะบ่อยเลยหลงเลยตัวนี้
X Series
BMW X ห้า X Drive E สามสิบ D M Sport สองพันสิบห้า ครับผมนะ
อ่า
ราคาตอนที่แบบเสี่ยยะอยากได้ ตอนที่ช่วงอยากได้ไปเปิดดู หกล้าน เจ็ดล้าน แปดล้าน
อืม
ปอดราคามัน วันนี้ครับหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท เอาไปผ่อนต่อได้เลย เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อเอากับ BMW X ห้า โอ้ย นึกว่า X Series นะครับ
X Series
โคตรสวยเลย เบาะหนังรอบคัน ออปชั่นด้านในจัดเต็มครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นโล เท่านั้นเอง โคตรสวย ระบบไฟฟ้าทั้งคันจ้ะนะ
โอ้
ป๊าดรถอะไรจะสวยขนาดนี้ นี่แหละรถในฝันของใครหลาย ๆ คน มันเป็นความฝันเล็ก ๆ น้อยๆเสี่ยยะก็เคยมีความฝันว่าอยากได้ อยากจับอยากต้อง แต่พอมาถึงช่วงระดับอายุยังก็กลายเป็นแบบว่า เฮ้ย รถบางทีพวกนี้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราต้องการคือความสุขอะไรสักอย่างในชีวิตที่เราอยู่กับมันแล้วเรามีความสุขจริง ๆ ถ้ารถคันนี้มันแพงไปสำหรับใครหลาย ๆ คนมันเกินเอื้อมถึงมันก็ซื้อไม่ได้อย่างที่ว่าล่ะ เหมือนเสี่ยยะมันก็เกินเอื้อมเสี่ยยะเสี่ยยะก็ไม่ซื้อนะ เพราะว่าเอาเงินไปทำอย่างอื่นมันก็มีความสุขกว่า แต่ถ้าสำหรับบางคนที่เขามองว่าเฮ้ยรถระดับเนี้ยกูซื้อได้มันเป็นความฝันของกูกูอยากได้เขาก็ซื้อพอใจซื้อก็ซื้อ ไม่พอใจซื้อก็ต้องดูคนอื่นถูกไหมครับนะ
ถูกแล้วครับ
มาดูห้องเครื่อง นี่แหละมันเป็นฝันของคนที่เขามีความฝัน แต่เราไม่ได้มีความฝันที่จะอยากได้แล้ว เราก็เฉยๆอ่าต่อให้เป็นรถหรูระดับหลักล้าน ถ้าไม่ผ่อนผ่อนไม่ไหวสุดท้ายก็เหมือนกันก็มาจอดเต็นท์รถมือสองเหมือนกัน ก็มาขายเสี่ยยะก็มาขายเหมือนกันนะ เอาเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้เลย เรื่องเงินดาวน์เรื่องเงินผ่อนหรือว่าเรื่องราคาเดี๋ยวคุยกับเสี่ยยะหลังไมค์ได้ เสี่ยยะจัดให้อีกแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม แก้ว